ในตอนนี้เมรี่ก็รู้แล้วว่าใครคือคนที่เข้ามาขัดขวางการทำพิธีกรรมในครั้งก่อน และเธอจึงคิดหาวิธีการรับมือกับปัญหาครั้งนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio และวันนี้เราก็มาต่อกันใน EP ที่ 3 ในซีรีส์เรื่อง Salem ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมกันนั้น ผมอยากขอให้ทุกคนช่วยกันกด subscribe และกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป EP ที่ 3 ศูนย์เปล่า ในตอนนี้ตุ๊กตาที่ถูกปลุกเสกโดยแมรี่ซิบลีย์ก็อยู่ในห้องแอนเฮลเป็นที่เรียบร้อย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยครับผมแอนเฮลเธอมีอาการเคลิบเคลิ้มผิดปกติ ในความคิดของเขามีแต่เรื่องตัณหาเต็มไปหมด ซึ่งมันก็เป็นมนต์ดำที่มาจากตุ๊กตาตัวนั้น ในตอนนี้แอนเฮลก็จินตนาการว่ามีจอห์นอัลเดนกำลังสนองตัณหาอยู่ข้างๆ เธอเคลิบเคลิ้มไปกับมันราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่แล้วเธอก็จินตนาการขึ้นมาอีกสองคน นั่นคือนักบวชเมเทอร์และเมรี่ซิบลีที่คอยพ่นคำแย่ๆใส่ และทั้งสามก็เข้ามาเล้าโลมเธอ ช่างเป็นความรู้สึกที่สับสนและน่ากลัวมากๆเลยครับ และเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พบว่ามันก็แค่ความฝัน และตอนนี้เรื่องแปลกๆมากมายก็เริ่มเกิดขึ้นกับแอนเฮล ภาพได้ตัดมาที่หน้าลานกลางเมืองซาเลม ในตอนนี้ได้มีการนำศพของพยาบาลบริเจตบิชอปที่ถูกกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มดนำไปทิ้งกองกับศพที่ไม่มีใครต้องการ โดยไอแซคเป็นคนลาก มีชาวบ้านหลายคนตามมาด่าทอซ้ำเติมศพของบริเจตบิชอปที่ถูกกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มดจริงๆ แต่คนที่น่าสงสารมากที่สุดนั่นก็คือพ่อและแม่ของบริเจตบิชอปที่รู้ว่าลูกของตัวเองนั้นบริสุทธิ์ 100% แมรี่ซิบลีย์เริ่มไม่พอใจที่คอตตอนเมเทอร์เอาแต่อยู่นิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งๆที่เขาควรปลอบประโลมและให้กำลังใจว่าเราจับแม่มดได้อีกตัวแล้ว ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าคอตตอนเมเทอร์นั้นได้เปลี่ยนจากเมื่อก่อนไปแล้ว และคอตตอนเมเทอร์ก็ต้องทำหน้าที่นั้นโดยไม่เต็มใจ ผู้ตรวจการเฮลได้เดินเข้ามาคุยกับแมรี่ซิบลีย์เฮลค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการฆ่าพยาบาลบริเจตบิชอปพยาบาลบริเจตบิชอปนั้นก็เป็นคนที่มีหน้าที่สำคัญของเมืองแห่งนี้ เมรี่กล่าวว่ามีคนถุยน้ำลายสาปแช่งบริเจตบิชอปอยู่มากมาย แต่ผู้ตรวจการเฮลค้านว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ร่ำไห้ให้กับการตายของพยาบาลบริเจตบิชอป การกระทำของแมรี่ซิบลีย์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมาก เฮลได้ย้ำแมรี่ซิบลีย์ว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเห็นเราขณะทำพิธีกรรมแล้ว แต่ตอนนี้เจ้าก็ทำอะไรโดยไม่ระมัดระวังเลย แมรี่ก็ตอบมาด้วยความโกรธว่าหน้าที่เดียวของเจ้าในตอนนี้ก็คือไปตามหาคนที่ขัดขวางการทำพิธีกรรมของเรามาให้ได้ สถานการณ์บ้านเมืองเริ่มโกลาหลเพราะความหวาดกลัวในแม่มด จู่ๆก็มีเสียงร้องจากแอนเฮลบอกว่ามีคนปล้นบ้านเด็กกำพร้า นักบวชคอตตอนและจอห์นอัลเดนที่ได้ยินก็รีบวิ่งไปที่บ้านเด็กกำพร้าทันที จอห์นอัลเดนได้ยิงปืนขู่และไล่กลุ่มโจรไปผู้ตรวจการเฮลรีบวิ่งมาเพราะความเป็นห่วงลูกสาวของเขาแอนเฮลจอห์นอัลเดนต่อว่าผู้ตรวจการเฮล นี่แหละคือผลจากอาการตื่นกลัวแม่มดผู้คนในเมืองต่างโกลาหลไปหมดผู้ตรวจการเฮลก็ได้ขอจอห์นอัลเดนพาส่งลูกสาวของเขาที่บ้านในระหว่างที่จอห์นอัลเดนและแอนเฮลกำลังเดินควงแขนกันก็มีสายตาริษยาจากไม่ไกลที่มองพวกเขาทั้งสองอยู่นั่นก็คือสายตาของแมรี่ซิบลีย์ที่มองมายังคนรักเก่าของเธอและหญิงที่เธอไม่เคยชอบหน้าเลยตัดมาที่ผู้ตรวจการเฮลที่เดินเข้าป่าไปยังกระท่อมของเพทรัสเพื่อตามหาว่าใครกันแน่ที่เข้ามาขัดขวางพิธีกรรมครั้งก่อนเพทรัสตอบเฮลไปว่าชายคนนั้นคือไอแซคและยังมีอีกคนแต่เขาไม่เห็นหน้าและเฮลก็เดินออกไปจากกระท่อมแต่เฮลดันไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนตามเขามาใช่แล้วครับชายคนนั้นคือจอห์นอัลเดนจอห์นอัลเดนได้เดินมุ่งหน้าเข้าไปในกระท่อมพบว่าไม่มีใครเลยอยู่ในกระท่อมแห่งนี้และก็พบซากสัตว์น่าสยดสยองมากมายซึ่งซากสัตว์แต่ละตัวนั้นตาของมันจะถูกเย็บด้วยด้ายสีแดง เมื่อจอห์นหันหลังให้มัน มันก็จะเปิดตามาที่จอห์น แต่แล้วหมาป่าที่อยู่ตรงหน้ากลับมีชีวิตขึ้นมาดังมนต์เสกตะครุบใส่จอห์น จนจอห์นนั้นกระเด็นออกจากกระท่อมและไปชนเฮลเข้า จอห์นเริ่มสงสัยในตัวเฮลว่าเฮลมาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้เฮลตอบว่าเพทรัสคือบุคคลทั่วไปที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องสัตว์ แล้วสัตว์พวกนั้นล่ะทำไมมันขยับได้เองล่ะเฮลก็ตอบไปอย่างหน้าด้านๆว่าไม่มีสัตว์ที่ตายตัวไหนที่จะทำร้ายนายทหารชื่อก้องอย่างเจ้าได้จอห์นก็ยังไม่เชื่ออย่างง่ายดายจอห์นคิดว่ามันอาจจะเป็นพลังของแม่มดก็ได้จอห์นยังถามเฮลต่ออีกว่าผู้ตรวจการสูงศักดิ์อย่างเจ้ามาทำอะไรในป่าลึกแบบนี้ผู้ตรวจการเฮลก็ได้ถามจอห์นกลับว่าแล้วเจ้าล่ะมาทำอะไรที่นี่ เจ้าก็คงมีเหตุผลของเจ้าเองที่ข้ามั่นใจว่าเจ้าคงไม่อยากให้ข้าซักไซ้ ด้วยความที่จอห์นไม่อยากให้เฮลรู้ตัวว่าเขากำลังสะกดรอยตามเฮลอยู่ก็ทำให้ทั้งคู่ปล่อยความสงสัยนี้ผ่านไป ตัดมาที่จอร์จซิบลีย์ที่กำลังล้วงกบออกมาจากท้อง แต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเอามันออกมาได้แมรี่ซิบลีย์ก็เข้ามาพบจอร์จที่กำลังล้วงออกมาพอดีแมรี่บอกกับจอร์จว่ากบมันไม่มีทางออกมาหรอกเว้นแต่ข้าจะสั่งให้มันออกมาก่อนที่ทิทูบาจะมาบอกแมรี่ว่าไอแซคกำลังเอายามาให้เธอ และเมื่อแมรี่เข้าไปพบไอแซคไอแซคได้แต่ชื่นชมแมรี่เพราะแมรี่นั้นมีบุญคุณกับเขามากมายแมรี่ได้ถามไอแซคว่าจิตใจของคนในเมืองเป็นยังไงบ้าง ไอแซคก็ตอบได้แค่ว่าสภาพจิตใจของคนในเมืองนั้นแย่มากๆเลยในตอนนี้แมรี่ได้เสนอไอแซคว่าบางทีหากเรารำลึกถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีตก็อาจจะช่วยปลอบประโลมเราได้บ้าง และมันก็ทำให้ไอแซคนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เขานั้นถูกลงโทษเพราะทำผิดประเวณี แต่สิ่งสิ่งเดียวที่ไอแซคไม่อาจลืมได้นั่นก็คืออาบิเกลคุกหลังจากที่ทั้งคู่นั้นถูกลงโทษ ในวันต่อมาอาบิเกลคุกก็หายตัวไปจนถึงตอนนี้ ไอแซคกล่าวว่าหากวันหนึ่งเขาได้เจอนาง หรือรู้ชะตากรรมของนาง เขาอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เมื่อเธอได้ฟังความเจ็บปวดในใจของไอแซค เธอก็แทบ stun ไปสักครู่ สิ่งที่ไอแซคได้พบเจอนั้นมันคล้ายกับเธอเหลือเกิน ความรู้สึกที่จอห์นอัลเดนนั้นหายไปจากเธอ7 ปี โดยไม่รู้ว่าชะตากรรมของจอห์นอัลเดนเป็นยังไง เธอนั้นเข้าใจความรู้สึกที่เจ็บปวดและทรมานนั้นดี และแมรี่ก็ได้บอกกับไอแซคว่าข้ารับรองได้หลังจากที่เจ้าได้เจอนางแล้ว เจ้าจะพบว่าความรู้สึกเหล่านั้นถูกฝังกลบลึกเกินจะรื้อฟื้น และไอแซคก็เดินออกไป ไอแซคได้เดินเข้าไปในตรอกอย่างลับๆล่อๆ แต่แล้วก็มีถุงคลุมหัวเขา และเมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีก็พบกับยายแก่อยู่ตรงหน้า และสถานที่ที่เขาอยู่นั้นก็คือเหวที่ทิ้งศพคนที่ไม่ต้องการ ยายแก่ได้นำอะไรบางอย่างยัดเข้าไปในปากของไอแซค เป็นของเหลวสีดำๆ และเธอก็ชโลมทั่วร่างกายของไอแซค และไอแซคก็มีอาการเคลิบเคลิ้มมึนงง เขาเริ่มเห็นภาพหลอนจากยายแก่ไปเป็นชายหน้ากากหมู ชายหน้ากากหมูได้ถามไอแซคว่า เจ้าเห็นอะไรในป่า เรารู้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ศพที่อยู่ข้างๆไอแซคก็เริ่มมีชีวิตและถามกับไอแซคว่า มีใครอยู่กับเจ้า แต่ทว่าไอแซคก็ยังเข้มแข็งและตะโกนออกไปว่าข้าอยู่คนเดียว และนี่ก็ทำให้พวกแม่มดไม่รู้ว่า ใครอีกคนที่อยู่ในคืนทำพิธีกรรมนั้นคือใคร หลังจากที่พวกเขานั้นเค้นความลับจากไอแซคไม่สำเร็จ ชายหน้ากากหมูหรือว่าเฮล พยายามจะใส่ความไอแซคโดยการนำเครื่องรางของแม่มดใส่ไว้ในกระเป๋าของไอแซคเพื่อที่จะให้เป็นหลักฐานชี้ตัวว่าไอแซคเป็นพ่อมด เฮลได้ทำการร่ายมนต์กำหนัดให้แก่ไอแซคแล้วส่งเขาไปยังที่ที่ใครก็ไม่อยากให้เขาไป และที่ที่ว่านั้นก็คือซ่องนั่นเอง เมื่อไอแซคไปถึงซ่อง เขาก็มั่วผู้หญิงอย่างบ้าคลั่ง ไม่มีใครที่สามารถหยุดเขาได้ และตอนนั้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คอตตันเมเทอร์กำลังใช้บริการกับสาวบริการคนโปรดกลอเรียนา คอตตันพยายามเข้ามาห้ามและให้ไอแซคตั้งสติเอาไว้ และไอแซคก็ได้สลัดคอตตันออกไป ไอแซคเดินออกจากร้านและตะโกนออกไปว่าข้าคือไอแซคผู้ผิดประเวณี เมื่อจอห์นอัลเดนพบกับไอแซคเขารู้ทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่ไอแซค ไอแซคพยายามตั้งสติและพูดกับจอห์นอัลเดนว่าพวกนั้นรู้แล้วว่าเราอยู่ในป่า และผู้ตรวจการเฮลก็นำตัวของไอแซคไปขัง เฮลเข้ามาบอกกับแมรี่ว่าไอแซคคือคนที่อยู่ในป่าในคืนนั้น แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอีกคนนั้นคือใคร ไอแซคนั้นจะต้องถูกเผาและเราจะมาหากันว่าอีกคนคือใคร แมรี่หัวเสียมากเพราะเฮลทำอะไรลงไปโดยไม่ขออนุญาตเธอก่อน อีกทั้งไอแซคคือคนที่แมรี่สัญญากับตัวเองว่าจะดูแลเขา แมรี่ซิบลีได้ไล่เฮลกลับบ้าน และเธอจะจัดการเรื่องนี้เอง แมรี่ได้บอกกับทิทูบาว่าให้ไปตามโรสมา จอห์นอัลเดนได้แก้ต่างให้ไอแซคว่าเขาแค่เมาแล้วอาละวาด ทั้งจอห์นอัลเดนและคอตตันเมเทอร์รู้ดีว่าไอแซคนั้นเป็นคนแบบไหน แต่สิ่งที่ทำให้ไอแซคนั้นยังต้องถูกขังอยู่เป็นเพราะว่าคอตตันเจอของขลังของแม่มดในกระเป๋าของไอแซค จอห์นอัลเดนพยายามให้เหตุผลว่าไอแซคยอมเสี่ยงชีวิตพาเขาเข้าป่าเพื่อไปหาแม่มด เขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าเขาคือพ่อมดจริงๆ ผู้ตรวจการเฮลเข้ามาเพื่อที่จะสอบสวนไอแซค จอห์นอัลเดนจึงได้สั่งห้ามเพราะหมอเพิ่งให้ยานอนหลับเขาไป คอตตันเมเทอร์ได้เสนอว่าให้ผู้ตรวจการเฮลเข้ามาสอบสวนในตอนเช้า ผู้ตรวจการเฮลหัวเสียและเดินกลับไป ตัดภาพมาที่แมรี่ได้มาคุยกับโรสในป่า โรสคือตัวแทนแม่มดยุคเก่า และในอดีตเธอเคยเป็นคนรับใช้ของจอร์จซิบลีย์แมรี่ได้มาหารือกับโรสว่าถ้าไม่มีผู้ตรวจการเฮลมีโอกาสเพียงใดที่ความภักดีจะยังคงอยู่ในมือข้า ซึ่งแน่นอนครับว่าโรสก็ไม่เห็นด้วยกับการกำจัดผู้ตรวจการเฮลออกไป โรสกล่าวว่าไม่แปลกที่จะมีความแตกต่างระหว่างความคิดของแม่มดยุคเก่าและแม่มดยุคใหม่ โรสได้เตือนแมรี่ว่าผู้ตรวจการเฮลเขาอยู่มานาน เขาผ่านอะไรมามาก เจ้าอย่าประเมินเขาต่ำไปนัก ระหว่างที่แมรี่นั้นกำลังเดินกลับบ้าน และก็พบกับจอห์นอัลเดนโดยบังเอิญ จอห์นอัลเดนบอกกับแมรี่ว่าไอแซคไม่ใช่พ่อมด หากเจ้านิ่งเฉย เขาจะถูกแขวนคอ เราจะต้องหยุดเรื่องนี้ แต่แมรี่กลับเงียบและไม่ตอบกลับอะไร จนจอห์นอัลเดนต้องงัดไม้เด็ดออกมา พูดไปว่าเจ้ามันไร้ความรู้สึก ไร้หัวใจ เจ้าไม่ใช่หญิงสาวที่ข้าเคยรู้จัก จนสุดท้ายแมรี่ซิบลีย์พูดออกมาว่า คราวนี้ข้าอยู่ข้างเจ้า ตัดภาพไปที่ไอแซค ในตอนนี้เขากำลังละเมอ และเห็นภาพหญิงสาวที่เขารักแอบบี้ และเบื้องหลังของภาพลวงตานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือแมรี่ซิบลีย์นั่นเอง เธอได้เข้ามาในจิตของไอแซคและปรากฏกายในร่างของแอบบี้เพื่อที่จะมาหลอกถามไอแซคว่า คนอีกคนที่อยู่กับเจ้าในคืนทำพิธีกรรมนั้นคือใคร และก็มีคอตตอนมองดูเหตุการณ์นั้นอย่างมึนงง คอตตอนไม่รู้ว่าไอแซคกำลังพูดอยู่กับใคร และแล้วแผนของแมรี่ซิบลีย์ก็ได้ผล และไอแซคก็หลุดปากออกมาว่าคนอีกคนนั้นคือจอห์นอัลเดน แมรี่ซิบลีย์ที่รู้ความจริงก็ถึงกับ stun เพราะทั้งไอแซคและจอห์นอัลเดนคือคนที่เขาไม่อยากให้ตาย แมรี่เข้ามาหาผู้ตรวจการเฮลตั้งแต่เช้า และบอกกับเฮลว่าไอแซคอยู่คนเดียวในคืนนั้น แมรี่พยายามปิดบังไม่ให้เฮลรู้ว่าอีกคนคือจอห์นอัลเดน เพราะถ้าเฮลรู้จอห์นอัลเดนจะต้องถูกฆ่าแน่นอน แมรี่สั่งห้ามไม่ให้แขวนคอไอแซค เธอบอกว่าเธอสามารถควบคุมไอแซค แต่เฮลก็ยังดื้อด้านไม่ยอมฟังแมรี่ กลับมาที่ไอแซคที่ได้สติคืนมา ไอแซคพยายามปฏิเสธกับเมเธอร์ว่าของขลังพวกนั้นไม่ใช่ของเขา เขาไม่รู้มนุษย์หมูคงเอามาใส่ในกระเป๋าของเขา และนักบวชคอตตอนเมเธอร์ก็เข้ามากระซิบถามกับไอแซคว่า เมื่อคืนในซ่องเจ้าเห็นอะไรบ้าง ไอแซคก็ตอบไปแค่ว่าข้าไม่รู้ข้าจำไม่ได้ แมรี่เข้ามาคุยกับจอห์นอัลเดน เธอบอกกับจอห์นว่าผู้ตรวจการเฮลจะให้มีการลงคะแนนแขวนคอไอแซค และจอห์นจะต้องเป็นคนขัดขวางเฮลไม่ให้มันเกิดขึ้น ตัดภาพมาที่บ้านของครอบครัวเฮล แอนเฮลไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อที่สั่งให้แขวนคอคนนั้นคนนี้โดยมีหลักฐานไม่หนักแน่นพอ ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าแอนเฮลนั้นมีความคิดที่แตกต่างจากพ่อ และแล้วก็มาถึงเวลาที่ผู้ตรวจการเฮลจะพาไอแซคไปยังแท่นแขวนคอเพื่อลงคะแนน แต่ก็มีจอห์นอัลเดนที่พยายามขัดขวางไม่ให้พาไอแซคไป และตัดมาที่แมรี่ที่กำลังเริ่มทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง เธอได้นำเจ้าหนูตัวน้อยลงไปในกรงของงู ทุกคนยังจำตุ๊กตาที่อยู่ในห้องของแอนเฮลในต้นเรื่องไหมครับ และตอนนี้มันก็เริ่มแผลงฤทธิ์ย้ายที่ไปมา และมันก็หันมาที่แอนอย่างน่าสยดสยอง จนแอนนั้นลงไปชักและเลือดออกจากปาก ตัดมาที่จอห์นอัลเดนกำลังถูกซ้อม เพราะเขานั้นเข้าไปขัดขวางผู้ตรวจการเฮล เมเทอร์พยายามช่วยจอห์นอัลเดนด้วยการเปิดห้องขังให้ไอแซคไปรับตีนอีกคน แต่แล้วก็มีคนมาบอกกับผู้ตรวจการเฮลว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับลูกสาวของเขา ผู้ตรวจการเฮลไม่ลังเลรีบวิ่งไปที่บ้านทันที เมื่อถึงบ้านก็พบว่าลูกสาวของเธอชักดิ้นอยู่บนพื้น และหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเขา ผู้ตรวจการเฮลก็กวาดสายตาไปทั่วบ้าน จนไปพบกับตุ๊กตาที่อยู่บนเตียง เฮลรู้ทันทีเลยว่าเป็นฝีมือของใคร เขารีบวิ่งไปที่บ้านของแมรี่ซิบลีและอ้อนวอนให้แมรี่หยุดมันซะ และถ้าแมรี่หยุดมันข้าจะปล่อยให้ไอแซคเป็นอิสระ และแมรี่ก็ปล่อยให้ลูกสาวของเฮลรอดไป เช่นเดียวกับไอแซคที่ถูกปล่อยเป็นอิสระ เฮลรักลูกสาวของเขามาก แม้ว่าเขาจะเป็นพ่อมดที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากก็เถอะ ไอแซคเดินมาที่ซ่องและมอบดอกไม้สีขาวให้แก่พวกเขา เพื่อแทนคำขอโทษที่เขานั้นได้สร้างความวุ่นวายก่อนหน้านี้ แม่เล้าและสาวขายบริการต่างน้อมรับคำขอโทษจากไอแซค ไอแซคนั้นถือว่าเป็นคนที่น่าสงสารเอามากๆ เขาน้อมรับและขอโทษกับสิ่งที่ตนทำไปอย่างบริสุทธิ์ใจ จอห์นอัลเดนและแมรี่ได้พบกันอีกครั้ง ในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ยิ้มแย้มใส่กัน เป็นภาพที่ทั้งคู่ไม่ได้เห็นเลยหลังจากที่จอห์นอัลเดนหายไป 7 ปี และในตอนสุดท้ายแมรี่ก็ได้เตือนจอห์นอัลเดนว่า วันนี้เราโชคดี แต่วันหน้าเราอาจไม่โชคดีเช่นนี้ หากเจ้ายืนกรานที่จะอยู่ เจ้าต้องเข้าใจว่าข้าปกป้องเจ้าไม่ได้ แมรี่กล่าวออกมาด้วยน้ำตา ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่ 3 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเรา Vester Studio สวัสดีครับ